น้ำอย่างเดียว พอกูจะกดกูตายแล้ว <sighs> โอ้ยวิ่งตามกันเป็นขบวนเลย
แล้วธนูอยู่ไหนวะ
<laughs> เจอปัญหาตรงธนูอีกแล้วเหรอ
กูเจอบ้านหลังเดิมแล้วกูก็หาลูกธนูไม่เจอเพราะกูใช้แสงไฟมองไม่ได้
เออ นนท์ดูข้างหลังให้กูหน่อย
มันตามเปล่าไม่รู้ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
โอเค
ตอนนี้กูสงสัยมากเลยเหี้ยมันปักอยู่ที่ดากใครวะเหี้ย
บ้านนี้ เคลียร์ โอ้ย แทงอีกแล้วเหรอแล้วก็แอโร่
หมู่บ้านไม่มีจริงหมู่บ้านนี้ไม่มีจริงเราแค่จินตนาการมันขึ้นมา
ก็ซิล่า
กูติดปัญหาลูกดอกไงเหี้ยมันไม่ปักอยู่ที่ตูดใครวะเหี้ยกูดึงมาเหี้ย เดี๋ยวกูจะดึงมาทั้งแท่งเลย
แล้วก็ แอโร่ญี่ปุ่นนิด โซนเทิร์นแล้วก็ก็ซิล่าแล้วก็โมสตาร์ เฮ้ยของอันสุดท้ายกูหาไม่เจอโมสตาเช่นี่คืออะไร
มอสตาเจมรู้จัก
เออ
ไม่เคยได้ยิน คำนี้เป็นคำญี่ปุ่น
ใช่
ลง
ถูกไหม
มา
เดี๋ยวขอเช็คไอ้พวกหุ่นให้
บ้านน่าจะ reset ใหม่อ่ะเพราะว่าเมื่อกี้กูเข้าไปไม่มีของอะไรเลย
มีธนู
ก็เมื่อกี้กูกดลูกธนูไปแล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วกันนะ
เปล่าแต่มันหาไอ้โมสตราเชสอะไรนี่มันเจอเนี่ย
โอ้ยเหี้ยด่านนี้เล่นนานสุดแล้วไอ้เหี้ย
นั่นไงบ้าน
เราได้เซฟไว้
ถูกหลังปะ
หมู่บ้าน
ยังวะ
หมู่บ้านพวกนี้ไม่มีจริงเราให้จินตนาการขึ้นมา
วัด ถ้าหลังนี้หลังสุดท้ายเปล่าวะ
เนอะ หลังสุดท้าย แล้วก็เป็นอะไรที่ยากมาก
ให้มันจบจบทีเดี๋ยวเหี้ยก่อนที่จะเผาป่าเหี้ย
โอเคแทงเบล
เดี๋ยวกูจะกระทืบเลย
แอโร่ซึ่งโอ้นี่ไงรถถัง
ไม่อยู่ตรงไหน
อยู่บนชั้นวางของอะ
ใครจะเห็นวะไอ้เหี้ย
ต่อมา กระดิ่ง กระดิ่ง
เบล
เบลเบลเบลแล้วก็ลูกธนู
ธนูตรงไหนวะเจอแล้วบอกกูด้วย
กูยังหาไม่เจอเลยก็น่าจะตายก่อน โอเคกูตายก่อน
อ้าว
ธนูไม่แอบโคตรเนียนอ่ะใช่ไหม แอบโคตรเนียนเลย
เออตอนที่มึงตายเดี๋ยวกูขอไปเช็คเอของให้
โอเคมันจ้องหน้ากูละ
แอบเนียนเหี้ย แม่งแอบเหมือนไม่อยากให้กูเจอไอ้เหี้ย กระป๋องเอ้ย
ตาย แค่ตรงนี้น่าจะนานสุดแล้วมั้ง
เออเหี้ยตัดไปเลยตัดไปจนทำเสร็จเลยกัน นาฬิกาไว้ที่กูยังไม่เคยกดกับข้างหลัง
นาฬิกากูกดแล้ว
มีเป็นยังไง
ไม่มีอะไร
แล้วตรงข้างหลัง
โอ้ยนี่ไง
อยู่ไหน
นาฬิกา
กูบอกแล้วเหี้ยนาฬิกาไอ้สัสอยู่บนไหนอยู่ข้างบนเลยเหรอ
มึงเห็นตรงเข็ม มึงเห็นตรงเข็มนาฬิกาไหมอ่ะมันมีลูกธนูอยู่
โอ้โคตรเนียน
คนเนี่ยนี่เหี้ยไม่เห็น
เฮ้ย
มึงเจอ ไม่บอกไม่รู้นะ
เออถ้ามึงไม่บอกกูก็ไม่เช็คนะ
ไอ้เหี้ยผียูเรไอ้สัตว์มานี่เก๋าไอ้เหี้ยคราวนี้กูจะกระทืบมึง
ตอนนี้ไม่
โอ้ยโคตรเหนื่อยกับเมื่อกี้เลย
ได้กลัวผีแล้วพวกเราโมโหแล้ว โอ้ยยังไม่เล่นกูคนแรกเลย
เหี้ยดาบกู มึงต้องเจอกระบี่กระบองเหี้ยรู้จักกระบี่กระบองบ่
โอ้โห
ตากูแจกดาบอุ้ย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 
เอา เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
มันคลั่งแล้วมันคลั่งแล้ว
อะไรบินผ่านหน้าอะไรบินผ่านหน้า
มันคลั่งมันคลั่ง
เมื่อกี้อะไรบินผ่านหน้ากูไป
มาเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ย ว้าว
ทำไมเราไม่เอาดาบไปปาดหนองมันทำไมเราต้องมาปาใส่มันวะ เฮ้ยไม่โดนเนี่ยว่าว โดนมึงปาใส่มันบ้างดิ
โอ้ยแย่งดาบกู
โอเคโดนหลังมัน เจอต้นไม้เจอต้นไม้ต้องตัดต้นไม้ก่อนด้วยการปาดาบใส่มัน เหี้ยกำลังจะกดพอดี
วิ่งก่อนเลย
เหี้ยเหี้ยกู
ต้องปาดักหน้าด้วยไอ้
ไม่ถนัดปลาในโทรศัพท์เนี่ยปลายาก กูต้องเล่นมันระยะประชิดเนี่ย
โอ้โหเราไม่เอาไอ้นู้นมาเลยอ่ะกระสุนอาบน้ำมนต์มาให้ผีหยุดเลยอะ
อาบน้ำมนต์วัดไหน
ไม่
โอ้ย
อะไรนะ
โอ้ย <laughs> เมื่อกี้มุดกระโปรงมาเลย
เฮ้ยมันจะสปอนต้นไม้ละ
มุดกระโปรงมันมาเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มันก้มหลบดาบกู
โอ้ยว้าว
ไอ้เหี้ยไม่อยากรู้ว่าเจ้าทำสิ่งนี้ได้ด้วย
อุ้ยมะเร็ง
เฮ้ยเรื่องมันจะถึงขึ้นแล้วตัดต้นไม้ก่อนตัดต้นไม้ก่อน เหี้ยขโมยดาบกู
ระวังหลัง
หลังเหี้ยอะไรไม่มีหรอก
มันอยู่หลังมึง
เอาไม่โดนด้วย
อุ้ยเลือด
ต้นไม้ขึ้น ต้นไม้
แต่มัน
เยี่ยม
ขอเล่มนี้ละกันสวยดี
โอ้โหสูงเกินดาบนี้
เฮ้ยเถาวัลย์พันเกี่ยวขึ้นเร็วรถ
ขอวันพันเกี่ยวมาแล้ว
กูมีดาบติดตัวอยู่สองเล่ม
กูไม่มีดาบเลย
โอ้โหทำไมต้องมาจัมป์สแกร์ข้างหลังกูตลอดเลยวะ
เอาอุ้ย
โอ้ยดาบ ใครตาย
เรียบร้อย
ใครตาย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อุ้ย
โอ้
ไหนวะ
ปาใส่มันกูล่อมันอยู่โอ้ย
เฮ้ยไอ้ยังไม่รู้เดี๋ยวสองเล่มสองเล่ม นอนสองเล่ม
ต้นไม้
ต้นไม้เกิดยัง
จัดการละ
นั่น
ของกู เจ้ารู้สักดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบศักดิ์สิทธิ์ ไอ้เหี้ยเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ โอเคอีก10 เล่มน่าจะฆ่ามันได้อีกไม่เกิน9 5 6 6 เล่มน่าจะฆ่ามันได้
ได้เลยเพื่อนกูเรียบรวบรวมอยู่ โอ้ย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 
อยู่นี่อยู่นี่ท่านี้อยู่นี่อยู่ใจนี่ ไอ้พวกนี้มันแน่พอ เหี้ยท่าเหี้ยนี้ อันนี้มันเฟส3นี่หว่า
ตายหมดแล้วต้นไม้
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้
เออหิวเลือดแล้วหิวเลือดแล้ว
โอเคต้นไม้
กูตาย
อ้าว เรียบร้อย
เดี๋ยวกูจะนอนอะไรเหี้ย เหลือกูอีกแล้วอ่ะ
คนสุดท้าย ลุยเลย
เหี้ยสูงเกิน
เออ
เหี้ยยูเรเอ้ยกระจอก
กระจอกอะไรเนี่ย มึงจะตายยัง
ยังเหลือครึ่งนึง
โอเค เยี่ยม อย่าให้มันได้ผุดได้เกิด
กูจะตามไปพวกชั่วโคตรชั่วหลามไอ้เหี้ยบอกให้
แม่งเล่นท่ายากด้วยหมีตัวนี้
เฮ้ย
มาเลยเหี้ยกูจะกระทืบมึงไอ้สัส
เฮ้ยกระโดดตีลังกาเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เล่นไทยยาก กูเหี้ย น่าจะอีกสองเล่มน่ากระทืบมันได้ ตายแน่สัตว์ เจอกูกลัวใครกลัว professional เรื่องนี้พี่เชี่ยวชาญ
ดาบในตัวผมมีเล่มหนึ่งอ่ะ ผมไม่ใช่วะ
รอบสุดท้าย
อ๋อ
แป๊บนึงมันยังไง
เย้
รอ
ไป เย้
ย่อกูบอกแล้วกูจะกระทืบมึง
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
ตาย
อะไรวะ
เฮ้ยมีอะไรให้รู้กันบ้าง
ข้างนอก
โอ้ย
ป้อม
โอ้ย
เอาป้อน <laughs> ป้อมเฉยเลย
โอ้ย กูบอกกูกระทืบมึง เฮ้ย
โอ้ยทางยาว
ใกล้เสร็จแล้วนะแอม
ใกล้น่าจะใกล้จบละ
ไอ้เหี้ยกูหลุดเกมพอดี ยูกิฝากดูฉากจบต่อด้วยกูไปละ
ได้ อันนี้น่าจะฉากจบละ
อ่ะเกือบหลุด
君のことを待ってたよ。
เออ
いえ、私の力を手に入れたいんだろう。よくぞここまで来たぞ。
ไม่ใช่อย่าบอกนะว่าสู้กับบอสอีกตัวหนึ่งอะ
私と取引がしたいんだと。
อืมน่าจะ
なかなか値段がつくやつだ。
หรือว่านี่คือ ยมทูต
生き返らせろという
ยมทูตแหละมีเคียวอย่างนี้
か。この私にでもほぼ不可能のことだ。だが、その願いの半分なら叶える。もちろん値段がつくが、地球に戻った時、君の時間は制限される。だがまずは、私の試練を乗り越えなければいけない。試練を乗り越えなかった場 合取引はなしだ。そして君の魂は私のもの。
Last two
เดี๋ยว ไปข้าจะชนะ
นนท์
ได้
อยู่ไหน
เลย เดี๋ยวข้ามสะพาน โอเคสวย
とやったね。
โอ้ย รีบวิ่ง รีบวิ่ง
วิ่งเร็วที่สุด
ตอนนี้วิ่งเร็วที่สุดที่เราที่จะทำได้แล้ว แสงสว่างอยู่ข้างหน้า อันนี้นอนเมื่อกี้มึงไม่ได้วิ่งป่ะ
เออติดตาม ว่า เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยฉันทำได้ฉันรอด ฉัน ไม่อยากคิดเลยว่าฉันเอาตัวรอดจากนรกได้ไง ไม่อันนี้โตเกียวในชีวิตจริงเหรอเนี่ย
วัด
โตเกียวเหรอเนี่ย
เราต้องสู้กับบอสตัวต่อไปใช่ไหม
โอเคจบ chapter 3แล้ว achievement เด้งแล้ว
เออ
จบสักที จบแล้ว สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะ บาย